สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง I'm Tatchai นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนำรถนะครับ Isuzu D-Max ตัวปี 2007 หรือ 2009 วันนะครับ รุ่น Platinum นะครับ ยกสูงขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็น D-Max โฉมแรกนะครับ แต่เป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นเวอร์ชันพิเศษ Platinum นะครับ ก็อายุอานามก็เกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับ 10 ปลายๆแน่นอนนะฮะ ก็ถึงเวลานะครับไดชาร์จนะครับ มันเริ่มมีปัญหา นะครับ แต่ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ที่จะเปลี่ยน ใหม่ยกลูกไปเลยนะครับ ตัวใช้ของแท้ที่ศูนย์ นะครับ ไปเช็คราคามาแล้วนะครับ ถ้าเป็นอะไหล่แท้นะครับ เบิกข้างนอกนะครับ ก็ราคาไม่ต่างกันนะครับ สู้เราเข้าศูนย์แล้วก็ไปขอส่วนลดนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกราคาแล้วก็ส่วนลดท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ สำหรับตัวไดชาร์จนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้คือรหัสของมันนะครับ ของตัว ดีแม็ก ตัวเนี้ยเป็นไดชาร์จ 90 แอมป์นะครับ part ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ ของใหม่นะครับ นี่ของใหม่ นี่นะครับ ที่กล่อง ประมาณนี้นะครับ ก็คือ สั่งเบิก1วันนะครับเอารถไปจอดทิ้งไว้แล้วก็สั่งเบิกนะครับ แล้วก็ได้ก็เปลี่ยนนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ โค้ด นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบกำกับ อะไรนะครับ นี่นะครับ เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ ผลิตใหม่สดๆร้อนๆนะครับ 26 เดือน 5 2025 นะครับนี่เป็นวันที่แพ็คนะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วที่ศูนย์บริการนะครับ จะให้ดูก็มันมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันติดตัวหม้อกรองอากาศนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันที่แสงสว่างเพียงพอนะ ก็มองยากนะครับ นอกจากจะมองจากใต้รถนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ลองวัดไฟแล้วก็ไปคุยกันเรื่องราคานะครับ ในรถต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในรถนะครับ แล้วก็ได้ลอง เสียบตัววัดโวลต์นะครับ เข้ากับที่จุดบุหรี่ ให้กล้องมันโฟกัสดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือไดชาร์จปกติเลยนะครับ ที่ทำงานมันต้องอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu D-Max รุ่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับ 13.8.9 14.0 14.1 ขึ้นอยู่กับว่า เปิดใช้ไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เปิดแอร์เปิดไฟ นะครับ มีไฟในรถที่เปิดอยู่แล้วก็อาจจะเปิดไฟหรี่ไฟหน้าแล้วกัน ไฟตัดหมอกโอเคนะครับ มันก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ก็อยู่ประมาณ 13.7.6 ประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็จะนิ่งๆอยู่ประมาณนี้นะครับสวิงไม่เยอะนะครับ อันนี้คือเปิด ครบหมดเลยนะครับนี่ ไฟหน้าไฟในรถนะครับเปิดแล้วก็มีกล้องหน้ารถแล้วก็มีเปิดแอร์นะครับความเย็นอะไรเปิดครบหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับค่าไฟ แล้วก็รอบเดินเบาก็เดินนิ่งๆนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ ใช้งานมาเยอะมากนะครับทุกคนใช้ขึ้นแบบ เลขไมล์นะขึ้นกระจายนะครับตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 580,000นะครับ นี่ ซ่อมบำรุงที่ศูนย์ตลอดนะครับ เพราะว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็มีเรื่องงานรับประกันนะครับ ซ่อมบำรุงที่ศูนย์แทบจะทุกรายการนะครับ แม้แต่ช่วงล่างอะไรทุกอย่างทำที่ศูนย์หมดเลย นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบอะไรพวกนี้ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ คันนี้คืออยู่ศูนย์ Isuzu จริงๆนะครับตั้งแต่ป้ายแดงจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยทำอะไรข้างนอกเลยนะครับ มีเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ มาเรามาดูราคากันนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูราคา หลายๆคนเห็นแล้วจะตกใจนะครับ มาแล้วราคา มันจะมีเป็น ค่าอะไหล่กับค่าแรงนะครับนี่ ค่าแรงเนี่ยเขาคิดค่าแรงเปลี่ยนนะ385 บาทนะครับถูกมาก นะครับถือว่าถูกนะเปลี่ยนไดชาร์จนะทำเองลำบากนะครับ แล้วจะมีค่าไดชาร์จนะครับ 9,000 บาทนะครับแต่เขาให้ส่วนลดนะครับนี่ตัวนี้ตัวทีเด็ดเลยทุกคน ส่วนลด 20% นะครับลดไป 1,800 บาท เหลือ 7,200 ทุกคน 7,200 บวกค่าแรง 385 จริงๆมันก็แค่ 7,500 ใช่ไหม แต่มันจะมีแวต 7% นะครับก็อีก500กว่าบาทนะครับก็จะ จบที่ 8,115 บาท อันนี้คือราคา ปัจจุบันนะฮะนี่ นะครับ27 พฤษภาคม 2568 เลยนะครับปัจจุบัน นี่ราคาที่จ่ายนะครับ 8,115 บาทนะครับ ก็ ราคาประมาณนี้เลยทุกคนใครที่ใช้ Isuzu D-Max รุ่นแรกนะครับแต่ผมดูบิลหน้า2ว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะครับ นี่นะครับค่าหน้า2เขาก็จะเช็ครถให้เรานะครับ ก็ตรวจสอบลมยางเช็คช่วงล่างน้ำกัดแบตเตอรี่ นะครับล้างรถฟรีด้วยนะครับตรวจสอบเบรกนะครับ ระบบ เกียร์นะครับแล้วก็มี ค่าเปลี่ยนไดชาร์จอะไรพวกนี้ก็อยู่ในรายการนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เขาก็มีแนะนำนะครับมี เปลี่ยนน้ำยา coolant อะไรพวกนี้ครับแนะนำในรอบต่อไป นะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า ส่วนลดนะครับทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำยังไงนะครับ ผมก็ คุยกับเขาดีๆนะครับ คุยกับเขาดีๆว่า พอจะมีส่วนลดให้สักนิดสักหน่อยไหมครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เดี๋ยวดูให้นะครับ พอตอนแรกอะผมก็คิดว่าจะได้สัก 10% ถึง 15% ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ แต่พอวันรุ่งขึ้นที่รถซ่อมเสร็จเนี่ยคือผมเอารถไปจอดที่ศูนย์1วันนะครับ ก็คือ เอารถวันแรกไปให้เขาเช็คนะครับ แล้วก็ เช็ครถนะครับ พอเขาวิเคราะห์ว่าเป็นที่ไดชาร์จนะครับ ผมก็ให้เขาสั่งอะไหล่ เราก็ confirm เลยว่าเราจะซ่อมกับเขาเปลี่ยนกับเขาเนี่ย ผมก็ confirm นะครับ ให้เขาสั่งอะไหล่เลย แล้วก็จอดรถทิ้งไว้เลยไม่เอารถกลับบ้านด้วย กลัวว่าขับกลับบ้านมาแล้วเนี่ย อีกวันนึงอ่ะ มันจะขับไปไม่ถึงศูนย์ทุกคน คือถ้า ของเพื่อนๆที่แบบอาการเพิ่งเริ่มอ่ะมันยังใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งวันสักขับได้วันสักเกือบ100 โลนะครับ ที่ช่างบอก แต่คือผมอ่ะเห็นมันขึ้นมาหลายวันแล้ว แล้วก็รถไม่ได้ใช้จอดมาเป็นสัปดาห์เลยนะครับ จอดมาเกือบสัปดาห์ แล้วก็วันที่ขับไปเนี่ย ก็ตอนขับไปเนี่ยก็เสียวเหมือนกัน ก็ให้แฟนขับรถอีกคันหนึ่งตามไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็กะว่า ทิ้งรถไว้ที่ศูนย์แน่นะครับ เพราะว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นที่ไดชาร์จนะ เพราะว่าไฟแบตเตอรี่มันโชว์ นะครับ ผมก็ว่าค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ มันเพิ่งประมาณไม่ถึงปีอะทุกคนประมาณสัก9 เดือน10 เดือน ส่วนไดชาร์จอะ รถเลขไมล์ขนาดเนี้ยแต่ผมไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ รถเลขไมล์580,000อะแต่คือแบบไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยยุ่งอะไรกับมันเลย ไม่เคยเปลี่ยน ชิ้นใดชิ้นส่วนใดของไดชาร์จเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่สายพานตามรอบนะครับ แต่คือแบบพวกชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับไดชาร์จไม่เคยยุ่งกับมันเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ ตัดสินใจเปลี่ยนยกลูกนะครับถ้าถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนยกลูกนะ คือผมมาไปศึกษามานะครับ ของ ดีแม็ก รุ่นเนี้ย มีหลายคนที่ไปซ่อมนะครับ ที่ผมไปอ่านมาตาม Google ตามในกลุ่ม มีหลายคนที่ไปซ่อมนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่า งานซ่อมเนี่ย เขาได้อะไรแท้หรือว่าได้อะไรเทียบ แล้วก็ช่างที่ซ่อมเนี่ย เก่งขนาดไหนนะครับ คือผมไม่ทราบ แต่คือที่ศูนย์เขาไม่รับซ่อม แล้วผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถ คุณพ่อใช้นะครับ ก็ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ผมก็เลยเช็คราคา ไดชาร์จของใหม่แท้ ตอนแรกที่ศูนย์เขาแจ้งมาว่าประมาณ 9,000 นะครับ ไม่รวมค่าแรง นะครับ ก็เขาบอกว่าประมาณ 10,000 อ่ะ ถ้ารวมค่าแรงรวมแบบ 7% เรียบร้อยประมาณ 10,000 ผมก็ไปหาไดชาร์จ แท้รุ่นเนี้ย ผมรู้ part ผมเจอ part อ่ะ ผมก็ไปค้นหาเรื่อยๆ ผมก็ไปเจอ ถูกสุดอ่ะ 7,200 7,800 นะครับ 7,200 7,800 เจอในออนไลน์นะครับ 7,800 ผมก็มาคำนวณนะครับ ผมก็มาคำนวณ แล้วคือมันส่วนต่างอยู่กันแค่แบบ 1,000 2,000 อ่ะ แต่ที่ศูนย์มันได้รับประกัน 1 ปีรู้สึกว่าจะเป็น1 ปีนะครับ1 ปีหรือ 20,000 โลนะครับ แต่ถ้าเราสั่งออนไลน์มาเปลี่ยนอ่ะ มันไม่มีประกันใดๆเลยแล้วก็ ที่ร้านที่ขายอ่ะมันไม่ใช่ร้านที่ผมซื้ออะไรเป็นประจำไง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาแท้จริงหรือเปล่านะครับก็เลยไม่ชัวร์อีก ผมก็เลย ตัดใจนะครับเห็นมันต่างกันแค่1,000 2,000ผมตัดใจเลยเข้าศูนย์ พอเข้าศูนย์แล้วก็พอรู้ว่าได้ส่วนลดเนี่ย happy เลยทุกคน ถูกกว่าซื้อออนไลน์อีกนะครับ แล้วก็ได้ค่าแรงที่385 บาทถูกมากถ้าไปเปลี่ยนข้างนอกเนี่ยผมว่าขั้นต่ำเขาคิดประมาณ500อยู่แล้วนะครับยกลูกไดชาร์จไปให้ร้านไดนาโมเปลี่ยนให้เนี่ยเพราะว่าของ ดีแม็ก ตัวนี้มันรื้อยากนะครับ ผมดูแล้วตอนแรกผมคิดว่าสั่งมาแล้วทำเองดีไหมแต่ดูแล้วแบบรถมันเป็นรถไฮแลนเดอร์ตัวสูงด้วยนะครับแล้วก็ เราเนี่ย มันรื้อยากครับคือต้องยืนบนเก้าอี้ต้องยืนบนอะไรเงี้ย เราไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรเงี้ยมันค่อนข้างยากนะครับก็เลย คุยกับศูนย์นะครับแล้วศูนย์ก็ประเมินราคามาให้ผมก็เลยอนุมัติไปเลยโดยที่แบบ ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจมาแล้ว แล้วก็อีกเคสหนึ่งที่ผมไปอ่านเจอนะครับมี เปลี่ยนไดบิวนะครับไดบิว รวม turn ลูกเก่าอ่ะต้องเพิ่มเงินอีก 3,500 ถึง 4,000 นะครับเนี่ยผมไปอ่านเจอ rate ประมาณเนี้ย นะครับมีไดบิว 3,500 ถึง 4,000 นะที่ turn ลูกเก่าด้วยนะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือซ่อมประมาณเนี้ย ผมก็เลยแบบไดบิวแม่ง 3,500 4,000 เลยเหรอวะคือเราใช้แต่โตโยต้าส่วนมากเราโตโยต้าเนี่ยเราเบิกอะไหล่แท้มาซ่อมมาเปลี่ยนพวกแปลงถ่าน พวกทุ่นอะไรพวกเนี้ยมันมีอะไหล่แท้ขาย แต่ของ Isuzu เนี่ยผมไม่ชำนาญเลย ผมก็เลยตัดปัญหา เข้าศูนย์จบนะครับแล้วก็กัดฟันจ่ายตังค์นะครับก็ ถือว่าประทับใจนะครับถือว่าประทับใจศูนย์บริการ Isuzu นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้าใช้บริการศูนย์บริการ Isuzu ที่แบบงานในส่วนของงานซ่อมบำรุงนะ คือรู้สึกประทับใจมากนะครับประทับใจอาจจะได้ศูนย์ที่ดีด้วยแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วยนะครับก็ เขาก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจบริการดีให้คำแนะนำดีแล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยล้างรถให้ด้วยแล้วก็งานรวดเร็วนะครับตรงเวลานะครับเขานัดผม 4 โมงวันนี้ให้ไปรับเขาโทรมาประมาณเที่ยงนะครับบอกรถเสร็จแล้วสะดวกเข้ามาตอนไหนได้เลยนะครับ ก็ ถือว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่แบบเราวางแผนอะเราไม่เสียเวลาไม่เสียการงานการอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ใครที่ ใช้ Isuzu D-Max รุ่นโฉมแรกนะ ผมก็ฝากสักนิดหนึ่งนะครับลอง ตัดสินใจดูนะว่าอะไหล่แท้ ไดชาร์จนะครับเป็นอะไหล่แท้ เปลี่ยนไดบิวหรือว่าถอดมาซ่อม นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูเรื่องราคานะครับส่วนราคาของอะไหล่แท้ก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับผมเปลี่ยนมารวมค่าแรงรวมแวต 7% นะครับหมดไป 8,115 บาท นะครับ ฟรีบริการล้างรถมีของแถมด้วยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู นี่ เขาให้ของแถมมาด้วยครับนี่ น้ำยาซักผ้าแล้วก็ผงซักฟอกนะครับนี่ผมยังงงเลยแบบเขาดีเหมือนกันเพิ่งเคยเจอนะครับเอารถเข้าสู่แล้วแถม ตัวผงซักฟอกกับน้ำยาไม่แน่ใจว่าปรับผ้านุ่มหรือว่าน้ำยาซักผ้านะครับ นี่นะครับเพิ่งเคยเจอนะครับ Isuzu นะครับบริการสุดยอดนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใคร อยากสอบถามตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ